สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้ก็มีหลายคนนะคะ ถามมาเหมือนกันนะคะว่า หลากหลายเหตุผลค่ะทุกคนเหมียวก็ อยากจะรวบรวมคำถามของทุกคนนะคะ มาตอบในวันนี้นะคะว่าหนึ่งนะคะ ทำไม เหมียวทำไมเหมียวอัดคลิปทำคลิปแล้วไม่ใช้ไมค์นะคะ ทุกคน คือเหมียวอยากจะใช้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วยงบประมาณนะคะ มันไม่ได้มากพอนะคะ เพราะว่าคือเหมียวนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายคลิปนะคะ ไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยนะคะ ทุกคน เป็นมือถือ ไอโฟน แปด นะคะ ซึ่งใช้มาแล้วประมาณ สี่ ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ทำงานที่ ประจำอยู่ค่ะ ตอนนั้นได้โบนัสมานะคะ ก็ไปซื้อมานะคะ ซื้อเงินสดค่ะทุกคน คือได้โบนัสเยอะเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิป คิว แอนด์ เอ ตอนนั้นนะคะ ก็ไปซื้อมานะคะ ถอยมามือหนึ่งเลย แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะทุกคน มันก็แบบค้างบ้าง memory เต็มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แล้วก็ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมียวก็ไม่มีเงินที่จะไปซื้อแบบ ไมค์มาแพงๆนะคะ เพราะว่าไมค์ที่มันเหมาะกับ iPhone เนี่ยมันก็จะมีราคาสูงค่ะ มันไม่เหมือนกับรุ่นที่ใช้แบบพวก Android อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วบางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไม่เปลี่ยนมือถือล่ะ ถ้าเปลี่ยนมือถือนี่ก็ยิ่งหนักไปกว่าเดิมนะคะทุกคน เหมียวก็ต้องไปซื้อมือถือใหม่ ซื้อไมค์ใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้งบเหมียวก็ยิ่งไม่มีนะคะทุกคน คืออยากจะ บอกทุกคนเลยนะคะ บอกตรงนี้เลยนะคะ เป็น เป็นเรื่องหรือว่าเป็นความลับที่ไม่อยากจะแบบเปิดเผยให้ใครได้ทราบหรอก แต่ก็เนาะ ในเมื่อเราแบบมาแบบติดตามกันมารู้วิธีการรู้วิถีชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้จักกันมามากขึ้นแล้ว และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ช่องของเหมียวก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้ว สองหมื่น คนนะคะ สองหมื่น ผู้ติดตามนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ดูคลิป ดูวิดีโอดูแบบโฆษณาแบบไม่กดข้ามเพื่อให้เหมียวมีรายได้นะคะ ทุกคนก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ เหมียวก็ไม่มีงานประจำทำนะคะ ตอนนี้ก็ตกงานอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ทุกคนก็หางานอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ อายุมันก็แบบเยอะ เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ เยอะมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบหางานได้ยากขึ้นนะคะ บวกกับเศรษฐกิจทุกวันนี้ด้วยเนาะ นี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้เหมียวนะคะ แบบ ไม่มีรายได้เพิ่มมากเท่าไหร่นอกจากการทำ YouTube นะคะ รายได้หลักของเหมียวก็คือมาจากการทำ YouTube เนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็รายได้อีกอย่างหนึ่งก็มาจากการเทรดหุ้นเนี่ยแหละค่ะ แต่อย่างตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ ไม่ได้ทำให้เหมียวมีรายได้หรือว่ากำไรทุกๆวันนะคะ มันเป็นรอบเนาะ อย่างมากเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ได้มาครั้งหนึ่งอ่ะทุกคน แล้วบวกกับ ทุนเหมียวไม่มีเยอะขนาดนั้นนะคะบางคนถามมาว่าเหมียวอ่ะมาทำคลิปแบบเนี้ยมาทำคลิปบอกเทคนิคสอนคนแบบเนี้ย ตัวเองอ่ะมีทุนเยอะแค่ไหนมีทุนหลักล้านแล้วหรือเปล่าถึงมาสอนเขาอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ เจตนาเหมียวไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะทุกคนเหมียวมีเจตนาที่แบบว่าเออเรามีความรู้ประมาณเนี้ยมีเทคนิคแบบเนี้ยเราก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนที่เป็นมือใหม่ได้ทราบกันว่า ก่อนที่เราจะเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยเรามีวิธีการเทคนิคอะไรยังไงอะค่ะบางคนแบบเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วเคว้งเนาะก็ไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลที่แท้จริงอะไรยังไงนะเหมียวบอกเลยว่าข้อมูลที่แท้จริงเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการดูคลิปไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือนะเกิดจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะทุกคนคือจากประสบการณ์ของเหมียวเนี่ยคืออย่างที่บอกแหละจากคลิป คิว แอนด์ เอ น่ะเหมียวอ่ะไม่ได้เสียเงินไปเรียนเทรดหุ้นอะไรยังไงเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะไปอบรมฟรีหรือว่าซื้อหนังสือมาอ่านนะคะแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองบางครั้งนะคะมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไปนะคะทุกคนอยากจะบอกทุกคนด้วยเนาะแล้วก็บางคนนะคะขอดูพอร์ตเหมียวด้วยนะอันนี้ก็คือใจจริงก็อยากจะเปิดให้ดูนะคะแต่ว่า มันไม่ได้แบบว่าเยอะมากมายหรูหราอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนการดูพอร์ตเนี่ยมันก็แบบ ไม่ได้บอกว่าการันตีว่าเราแบบจะเก่งอะไรนะเหมียวก็ยอมรับตัวเองก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เซียนอะไรมากนะเพียงแค่แบบมีประสบการณ์แบบนี้มามีเทคนิคแบบนี้มาแล้วมันโอ้มันโอเคมันดีอ่ะเราก็อยากจะทำคลิปมาฝากทุกๆคนนะฝากมือใหม่ทุกๆคนเท่านั้นเองนะคะเป็นเจตนาแบบประมาณนี้แหละทุกคนไม่ได้มีเจตนาที่จะมาแบบอวดเก่งอะไรหรือแบบมามองว่าตัวเองเป็นเซียนอะไรยังไงนะคะเหมียวบอกว่าเหมียวไม่ได้เป็นเซียนนะก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะที่แบบทั้งคอมเมนต์มาแล้วก็ทั้งแบบ inbox มานะคะแบบมาบอกว่าแบบ แน่จริงก็เปิดพอร์ตให้ดูสิว่า ในพอร์ตอะมีกำไรเท่าไหร่ในพอร์ตอะติดลบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่เหมียวอะบอกได้ว่าเหมียวอะไม่มีเงินทุนหลักแสนหลักล้านในการเทรดหุ้นหรอกค่ะเหมียวมีแค่หลักร้อยหลักพันหรืออย่างมากสุดก็แค่หลักหมื่นค่ะทุกคนคืออย่างที่บอกเนาะว่าเหมียวก็ไม่ได้มีทุนเยอะตอนตอนนี้นะคะแต่ถ้าเป็นอดีตอะ ยอมรับว่ามีทุนเยอะเหมือนกันแต่ตอนนี้ไม่มีเลยทุกคนแค่รายได้จะใช้จ่ายทุกวันนี้ก็ก็ยังหายากเลยนะคะอย่างที่บอกรายได้หลักของเหมียวก็จากการทำ YouTube นี่แหละค่ะถ้าไม่ทำ YouTube เหมียวก็ไม่มีรายได้หลักที่จะมาให้กับครอบครัวนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะที่ดูคลิปเหมียวแล้วแบบว่า ไม่ได้กดข้าม โฆษณาอะไรเงี้ยให้เหมียวมีรายได้เนาะคือ <laughs> ก็ไม่อยากจะดราม่านะทุกคนมีหลายคนเหมือนกันนะคะที่ inbox มาถามเยอะเหมือนกันเนาะว่า อยากจะให้เปิดพอร์ตให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ได้มีเยอะค่ะ มีหลักพันหลักหลักพันนะคะ ทุกคนไม่ไม่ได้มีเยอะเลยเนาะก็ถ้าถ้าเหมียวมีเงินทุนเยอะๆเนี่ยเหมียวก็ ก็คงรวยไปแล้วแหละ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันก็เป็นโอกาสดีถ้าหากว่าเรามีเทคนิคแบบนี้มีข้อมูลแบบเนี้ย ให้กับทุกๆคนที่เขามีทุนเยอะๆหรือว่ามีเงินทุนเยอะๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะเหมียวก็อยากจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะถ้าหากว่าใครสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะคลิปนั้นๆได้เลยเหมียวก็จะพยายามตอบนะคะตอบคำถามคลิปของทุกๆท่านเลยนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็มีถามมาเกี่ยวกับหุ้นที่ เอ่อไม่ใช่หุ้นที่อยู่ในสเปคที่เหมียวเลือกเอาไว้นะคะอย่างที่บอกถ้าใครดูคลิป คิว แอนด์ เอ เนี่ยจะรู้ว่าเหมียวอ่ะเข็ดกับหุ้นปั่นนะคะเข็ดกับหุ้นที่แบบมันสวิงเยอะๆนะคะก็เลยไม่อยากจะเข้าไปเทรดหรือว่าบางคนถามมาเนี่ยทำไมไม่บอกอะไรอย่างนี้นะคะเหมียวก็บอกตามตรงแหละว่าเหมียวอ่ะจะไม่ค่อยดูหุ้นที่เป็น ที่เป็นหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในดัชนีเซ็ตห้าสิบดัชนีเซ็ตร้อยดัชนีเซ็ต เอช ดี นะคะที่เหมียวตั้งสเปคเอาไว้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นกฎเหล็กของเหมียวเลยนะคะทุกคน เป็นกฎเหล็กจริงๆว่าเหมียวจะไม่เทรดหุ้นที่ไม่ไม่ใช่อยู่ในสามดัชนีนี้นะคะเหมียวมองว่าหุ้นที่อยู่ในสามดัชนีเนี้ยมันมันเติบโตแล้วมันพื้นฐานดีแล้วนะคะพื้นฐานธุรกิจของเขาโอเคแล้วถึงแม้เวลาราคาเขาย่อลงมาเนี่ยเราก็ยังสบายใจอะว่ามันเป็นหุ้นพื้นฐานดีนะคะโดนเทแค่ไหนสุดท้ายมันก็กลับมาค่ะทุกคนเหมียวก็จะคิดเสมอแบบนี้แล้วก็จะตั้งกฎเหล็กกับตัวเองไว้แบบนี้แหละค่ะว่าจะไม่ไปเทรดหุ้นที่นอกเหนือจากสามดัชนีนี้นะคะคืออย่างน้อยๆเนี่ยเราเป็นมือใหม่อะเราเราจะต้องรักษาเงินทุนในพอร์ตของเราให้ไว้ได้มากที่สุดอะถ้าเป็นหุ้นที่อยู่นอกในนอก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 สามดัชนีเนี้ยบางครั้งเรา cut loss ไม่ทันหรือว่าแบบติดดอยโดนเทขายเยอะๆเนี่ยเราจะเป็นกังวลแล้วไม่สบายใจนะคะว่าเงินเราเนี่ยจะไปจมอยู่กับหุ้นพวกนั้นอยู่อีกนานแค่ไหนบางครั้งเนี่ยหุ้นราคามันประมาณหลักสตางค์หรือหลักบาทต้นๆเนี่ย เราไปซื้อแบบเยอะอะหลักหมื่นเหมือนของเหมียวอะตอนนั้นนะที่ที่เหมียวซื้อไว้ประมาณหมื่นสองหมื่นหุ้นอะแล้วพอราคามันร่วงลงมา แล้วเงินเหมียวอะไปจมอยู่กับตรงนั้นเยอะเกินไปอะแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะฟื้นคืนมาพอไปดูพื้นฐานธุรกิจของเขาแล้วพอไปดูงบการเงินของเขาแล้วมันแบบ เฮ้ยมันน่ากลัวมันขาดทุนบ้างกำไรบ้างกำไรก็ไม่ได้เยอะไม่ได้หวือหวามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนานๆทีแบบจะปั่นขึ้นมาทีแล้วเราเผลอเข้าไปเจอกับดักแบบนั้นนะคะนี่แหละค่ะเหมียวก็แบบเข็ดตั้งแต่ตอนนั้นแหละทุกคนเหมียวก็เลยไม่อยากจะเข้าไปเทรดหุ้นที่อยู่นอกเหนือสามดัชนีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นคำตอบให้กับทุกคนแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีบางคนถามมาว่าหุ้นพวกเนี้ยอย่างหุ้น A เนี่ยตอนเนี้ยราคามันร่วงลงมาเท่าเนี้ยพอจะเข้าไปได้ไหมแล้วหุ้น B เนี่ยตอนนี้ราคามันขึ้นเท่าเนี้ยพอจะขายได้ไหมอันนี้เหมียวก็ขอโทษจริงๆนะคะไม่อยากจะแบบ คือตรงนี้นะคะเหมียวต้องขอโทษทุกคนนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันผิดกฎกลตหรือเปล่าเหมียวไม่แน่ใจนะมีพี่ๆหลายๆคนเหมือนกันก็แนะนำมานะคะว่า พยายามแนะนำเทคนิคได้นะคะวิธีการได้แต่อย่าไปแนะนำหุ้นรายตัวไปแนะนำวิธีการซื้อรายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะผิดกฎกลตได้อะไรอย่างงี้ค่ะทุกคนก็คือเหมียวจะพยายามแนะนำเทคนิคแล้วก็วิธีการนะคะหนึ่งวิธีการดูว่าดูยังไงนะคะแนวโน้มกราฟเทคนิคเป็นยังไงขาขึ้นขาลงไซด์เวย์แบบไหนอะไรยังไงค่ะแล้วก็เหมียวจะ บอกวิธีการที่เหมียวจะตีเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยเหมียวจะตีแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็ใช้ indicator แบบไหนเข้ามาช่วยแบบนี้ดีกว่านะคะเหมียวจะไม่บอกว่าจุดเข้าซื้อตรงนี้เท่านี้นะจุดออกเท่านี้ตรงนี้เท่านี้นะอะไรอย่างนี้แล้วนะคะเพราะว่า ก็เป็นการ save ตัวเองด้วยนะคะทุกคนมันอาจจะแบบผิดกฎของเขาด้วยก็ได้นะคะถ้าใครทราบเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเหมียวบ้างนะคะจะได้เป็นความรู้นะคะทุกคนคือเหมียวจะพยายามแบบ ไม่ไม่ไม่เป็นน้ำเต็มแก้วอ่ะจะพยายามแบบรับรู้ข่าวสารข้อมูลใหม่ๆเข้ามาใครเตือนใครบอกใครแนะนำอะไรมาเนี่ยก็จะพยายามจดเอาไว้นะคะแล้วก็จำเอาไว้นะคะเอ้ยแบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะแบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ไปค้นหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนี่แหละค่ะก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่อยากจะมา บอกทุกคนในวันนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมีคนถามมานะคะว่าเมื่อก่อนอะเห็นเหมียวนะคะถ่ายคลิปบนรถนะคะบ่อยๆทำไมตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะคือ มันก็แบบ มันมันมันพูดยากอะทุกคนเหมียวก็ ไหนๆก็ถามกันมามาแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมาตอบทุกคนแล้วกันค่ะก็คือตอนนี้นะเหมียวก็บอกไว้เลยว่าอย่างที่บอกเหมียวตกงานไม่มีรายได้เท่าที่ควรแล้วนะคะรายได้เข้ามาจาก YouTube เหมียวก็ อืมโดนนะคะโดนยึดรถไปแล้วนะคะรถที่มีขับตอนนี้นะคะก็โดนยึดไปแล้วเนาะมันก็ถือว่าเป็นช่วงตกต่ำของชีวิตแหละทุกคน ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เนาะว่าตอนที่เรามีงานประจำอยู่ตอนที่เรามีเงินอยู่เยอะๆเนี่ยอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะเหมียวก็ยอมรับนะว่าตอนนั้นที่มีเงินเยอะๆเนี่ย ใช้เงินฟุ่มเฟือยใช้เงินเกินตัวนะคะก็เลยทำให้ตัวเองแบบ มีหนี้สินเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนแล้วก็อีกอย่างอยากจะบอกทุกคนเนาะไหนๆเรื่องรถก็บอกแล้วก็จะบอกอีกเรื่องนึงเหมือนกันเรื่อง บ้านหลังนี้นะคะที่กำลังอยู่ตอนนี้ค่ะทุกคนก็ เจอหมายศาลนะคะเจอหมายศาลมา ได้ประมาณ หลายเดือนแล้วแหละ นะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็คงจะประกาศแบบขายทอดตลาดแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็บอกว่า สามารถอยู่ได้นะคะ ทุกคนก็ยังอยู่ได้เหมียวก็ยังเออก็ยังดีเราก็ยัง save save รายได้ save ค่าใช้จ่ายเราได้นะคะ ก็คือบ้านหลังเนี้ยก็ โดนแบงค์ยึดแล้วแหละ แต่ว่าเขาแบงค์อ่ะเขาบอกว่าสามารถอยู่ต่อได้ก่อนจนกว่าเขาจะขายทอดตลาดแล้วมีคนมาอยู่อะไรเงี้ยแล้วค่อยย้ายออกไปได้อะไรอย่างงี้นะคะ แบงค์เขาก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปต่อๆไปทุกคนอาจจะไม่เห็นวิวแบบนี้นะคะ อาจจะไม่เห็น เหมียวถ่ายรูปในบ้านหลังนี้แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ อาจจะย้ายออกไปอยู่ หอพักหรือว่าย้ายไปอยู่บ้านนอกเลยอะไรเงี้ยอาจจะเจอวิวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับแบบ วิวธรรมชาติบ้านนอกนะคะ ทุกคนมันก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะเหมียวมองว่าแบบทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวชอุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะกลับไปแบบทำคลิปแบบนี้แหละอยู่ที่บ้านนอกของเราเนาะแบบเป็นบรรยากาศบ้านๆน่ะทุกคนถ่ายคลิปเกี่ยวกับตลาดหุ้น แล้วก็ background เป็นแบบธรรมชาติ ท้องทุ่งนาสีเขียวขจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะกับแบบว่าให้พอร์ตของเราแบบเขียวไปด้วยอะไรอย่างงี้เนาะคิดในแง่ดีอะไรคิดในแง่บวกค่ะทุกคน แต่เหมียวก็พยายามไม่ท้อนะคะ ก็พยายาม หารายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเหมียวก็นอกจากทำ YouTube แล้วนะคะ เทรดหุ้นแล้วนะคะ ก็มาเทรดตัวที่เป็นฟิวเจอร์ในคริปโตด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะมองว่า มันเสี่ยงนะเหมียวทำไมถึงไปเทรดพวกนั้น คือเหมียวก็บอกไว้แหละว่าเหมียวก็ไม่ได้ลงทุนเยอะในตลาดคริปโตนะคะ สมมุติว่าเหมียวมีทุนอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหมียวจะลงในตลาดหุ้นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมียวก็จะมาลงในตลาดคริปโตนะคะ ทุกคน คือลงเอาไว้เพื่อให้เราศึกษาข้อมูลนะคะ ไม่แบบตกเทรนไม่ตกข่าวกับเขานะคะ คือบางคนก็อาจจะมองว่าเหมียวอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยทำไมไม่รู้เรื่องคริปโตเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมียวก็อยากจะศึกษาไว้นะคะ เจ็บบ้างได้บ้างนะคะ ทุกคน ตอนแรกๆเนี่ยยอมรับเลยว่าเจ็บในตลาดคริปโตนะ แต่ เจ็บในตอนที่เหมียวมีทุนน้อยๆอ่ะ ไม่ได้มีทุนเยอะๆนะ ถ้าเหมียวมีทุนเยอะๆเหมียวก็คงเสียมากกว่านี้นะคะ ทุกคน คือไม่ได้เสียเยอะในตลาดคริปโตนะ เสียแบบประมาณหลักหน่วยหลักสิบอะค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าเหมียวไม่ได้ลงเยอะเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นการ save ต้นทุนของตัวเอง แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยพอจะจับทางได้แล้ว พอจะจับทิศทางได้แล้วว่า เฮ้ย เราต้องแบบถอยออกมาบ้างนะ เราต้องคอยคุมสติไว้บ้างนะ ในตลาดคริปโตเนี่ย อย่าไปวิ่งตามมันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตลาดมันวิ่งเยอะๆแรงๆเนี่ย เราถอยออกมาก่อน ถอยออกมาเพื่อตั้งหลักค่ะทุกคน แล้วเราจะรู้นะคะว่าจุดเนี้ยเราควรเข้าหรือเปล่า จุดเนี้ยเราควรออกไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ เหมียวจะทำคลิปเทคนิคเกี่ยวกับการเทรดฟิวเจอร์แบบ เบื้องต้นมาฝากทุกคนเนาะแต่ก็มีทำคลิปมาฝากบ้างแล้วแหละแต่ไอเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่เหมียวแบบเคยเจ็บตัวมานะคะแล้วก็เคยขาดทุนมาเนี่ยเหมียว ตั้งสติทำยังไงแบบไหนมีเทคนิคยังไงอะไรเงี้ยค่ะถอยออกมาเนี่ยเพื่อตั้งหลักเนี่ยทำแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะทำคลิปมาฝากทุกคนเรื่อยๆนะคะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะก็มีคนถามมาว่านะคะเหมียวเรียนจบอะไรมานะคะทำไมถึงมาอยู่ในตลาดหุ้นนะคะก็เหมียวนะคะเรียนจบมาทางด้านสายวิชาชีพนะคะจบมาสามมานะคะเหมียวก็ไปเรียนสายวิชาชีพเลยนะคะปวชเนี่ยเรียนการบัญชีแล้วก็ปวสเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะแล้วก็ ไม่ได้เรียนต่อนะคะคือจบปวสสองปีนะคะเหมียวก็เข้ามาในกรุงเทพค่ะมาหางานทำในกรุงเทพนะคะพอผ่านไปสองปีเนี่ยค่อยหาเงินมาเรียนปริญญาตรีนะคะเรียนภาคพิเศษนะคะเรียนเสาร์อาทิตย์ก็เรียนระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ค่ะก็เรียนที่กรุงเทพนี่แหละค่ะราชมงคลกรุงเทพนะคะจบปริญญาตรีมานะคะก็ไม่ได้ทำงานทางด้านที่ตัวเองจบมาเลยนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่ได้นำความรู้ที่ตัวเองเรียนมาหรือว่าอะไรมาเนี่ยมาประกอบอาชีพในสายอาชีพเลยนะคะมาอยู่ในแบบ วงการที่แบบเกี่ยวกับการตลาดการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอยู่ในวงการเนี่ยมา ประมาณห้าปีมั้งอยู่ในวงการขายเนี่ยอยู่มาห้าปีนะคะแล้วก็มาเข้าอยู่ในวงการอสังหาค่ะก็มีหลายคนนะคะถามมาเนาะว่าบริษัทอสังหาในในคลิป คิว แอนด์ เอ ที่เหมียวถามที่เหมียวบอกมาเนี่ยเหมียวอยู่บริษัทไหนบ้างนะคะก็บริษัทแรกเนี่ยก็อยู่บริษัท Major Development นะคะทำเกี่ยวกับด้านจัดซื้อค่ะอยู่อยู่ Major มาสองปีนะคะก็รู้ พื้นฐานเกี่ยวกับบริษัทอสังหาเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะแล้วจากนั้นนะคะก็ย้ายมาอยู่ที่บริษัทอังเปานะคะบริษัทอังเปาทุกคนรู้ไหมคะว่า บริษัทปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทอะไรถ้าใครที่อยู่ในแวดวงอสังหานะคะจะรู้เนาะก็คือเปลี่ยนมาเป็นบริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะเหมียวอยู่บริษัทนุสาสิริเนี่ยมาประมาณห้าปีนะคะก็อยู่ในฝ่ายก่อสร้างค่ะเรียนรู้หมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคนตั้งแต่แบบดู บี โอ คิว นะคะ ซื้อวัสดุก่อสร้างนะคะดีลกับผู้รับเหมานะคะไปดูหน้างานนะคะดูวิธีการ เอ่อ บี โอ คิว ของพื้นฐานนะ บี โอ คิว ของคอนโดเป็นยังไง บี โอ คิว ของทาวน์เฮาส์เป็นยังไง บี โอ คิว ของคอนโด สูงๆเนี่ยเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือรู้เบื้องต้นมาหมดแล้วนะคะเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็จากนั้นนะคะก็ย้ายมาอยู่ที่ชีวไทยอีกสามปีนะคะสองหรือสามปีนี่แหละเหมียวจำไม่ได้นะ แรกๆเนี่ยก็มาทำอยู่ในส่วนของแอดมินนะคะแอดมินฝ่ายขายต่อมาก็มาเป็น marketing นะคะอยู่ marketing ประมาณปีหนึ่งนี่แหละค่ะทุกคนค่อยออกมานะคะก็เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นในตลาดอสังหาค่ะว่าคู่แข่งอสังหาเนี่ยนอกจากของเราเนี่ยมีเจ้าไหนบ้างเจ้าไหนบ้างเขาทำ marketing แบบไหนอะไรยังไงแบบเรียนรู้เยอะมากๆค่ะทุกคนในวงการอสังหาทำให้เราอะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ ในพอร์ตหุ้นค่ะแล้วบางคนก็ถามว่าเอ้ยเราเข้ามาในตลาดหุ้นได้ยังไงไปดูคลิป คิว แอนด์ เอ ค่ะเหมียวมี ความความเป็นมาของการเข้ามาในตลาดหุ้นค่ะแต่เหมียวเพิ่งจะมาจริงจังในตลาดหุ้นก็เมื่อประมาณ สองปีที่แล้วในช่วงโควิดนี่แหละค่ะช่วงที่ทำคลิปใหม่ๆนี่แหละค่ะทุกคนเพิ่งจะเข้ามาแบบ จริงจังในตลาดหุ้นเนาะอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีเงินทุนเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่สนใจเลยแต่พอแบบตัวเองเจ๊งเป็นหนี้ติดลบแล้วเนี่ยค่อยหันมาหาตลาดหุ้นนะคะบางคนอาจจะสงสัยหรือว่าอนาคตต่อไปเนี่ย อาจจะมีข่าวบอกว่าเหมียวอ่ะ เอ่อล้มละลายเหมียวแบบว่าเจ๊งเพราะตลาดหุ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเหมียวเจ๊งเพราะว่าตัวเองนะคะตัวเองทำตัวเองนะคะตอนที่มีเงินทุนเยอะๆตอนที่มีงานประจำเยอะๆเงินเดือนเยอะๆเนี่ย ใช้เงินเกินตัวนะคะทุกคนจนมาถึงตอนเนี้ยที่ตัวเองไม่มีอะไรเลยชีวิตติดลบติดศูนย์ตอนเนี้ยเพิ่งจะหันมาพึ่งตลาดหุ้นนะคะเพราะเหมียวมองว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่เขาไม่ได้กีดกันอายุไม่ได้กีดกัน วุฒิไม่ได้กีดกันความรู้อะทุกคนใครที่จบปริญญาตรีมาจบปริญญาโทมาหรือจบด็อกเตอร์มาเนี่ยถ้าจะเข้ามาในตลาดหุ้นเบื้องต้นเนี่ยไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็ต้องมาเริ่มต้นจากหนึ่งเหมือนกันค่ะทุกคนอย่างเจ้านายเหมียวนะคะเขาก็จบด็อกเตอร์มามหาลัยดังเลยนะในประเทศไทยนะคะแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เคยเข้ามาในตลาดหุ้นแต่เขาเห็นเหมียว ศึกษาเรื่องหุ้นเนี่ยเขาก็มายืมหนังสือเหมียวเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เหมือนกันนะคะทุกคนก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะที่แบบจะเพิ่งจะเข้ามาในตลาดแรกๆแล้วเคว้งหรือว่าไม่มีแบบความรู้ทักษะเบื้องต้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งถอดใจไปนะคะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปด้วยกันกับช่องของเหมียวค่ะช่องของเหมียวเนี่ยก็จะเป็นการแบบ ให้เทคนิคข้อมูลเบื้องต้นกับมือใหม่ทุกๆคนแหละ ยิ่งคนที่มีทุนน้อยแบบเหมียวนะคะเหมียวก็แบบจะมีเคสต่างๆมาฝากทุกๆคนด้วยนะหลักร้อยหลักสิบเนี่ยบางคนอยากเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงนะคะไม่ต้องตกใจไม่ต้องน้อยใจไปนะคะทุกคนมีเพื่อนนะคะเหมียวอ่ะทุนน้อยเหมือนกันหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นต้นๆเนี่ยทุกคนเนาะสามารถเข้ามาในตลาดได้นะคะค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะยิ่งน้องๆนะคะที่แบบอยู่ในวัยแบบ สิบแปดสิบเก้า ปีเนี่ยก็เริ่มเข้ามาสนใจในตลาดหุ้นเยอะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะทุกคนในช่องของเหมียวเนี่ยก็มีน้องๆถามมาเหมือนกันว่ายังอายุไม่ถึง สิบแปด ปีเลย แต่ว่าหนูอยากแบบจะศึกษาเรื่องหุ้นเนี่ยต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็บอกไว้ก่อนว่าการที่จะเปิดบัญชีหุ้นเนี่ย คือตามหลักของเขาเนาะก็ประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยก็สามารถเปิดได้ให้ผู้ปกครองนะคะ เป็นผู้ รับรองให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ทุกคนเหมียวมองว่ามันไม่ได้กีดกั้นอะไรขนาดนั้นเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน เอ่อ มาตอบข้อสงสัยให้กับหลายๆคนนะคะ ที่ถามกันมานะคะ บางครั้งเหมียวก็ตอบไม่หมดหรอก บางคนที่ inbox มาส่วนใหญ่นะคะ มันก็ แทงใจดำจี้ใจดำเหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่รู้แบบ จะตอบอะไรยังไงเนาะ เหมียวก็เลยรวบรวมคำถามของทุกคนเนี่ย มาทำคลิปตอบทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ฝากทุกคนค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ที่ เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เหมียวลงคลิปปุ๊บเนี่ย ทุกคนแบบเข้ามาดูปั๊บ แล้วก็กดแชร์ให้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าดูโฆษณาให้แบบไม่ข้ามเลยอะไรเงี้ย คือมันแบบเป็นความ ตื้นตันแล้วก็เป็นความแบบดีใจจริงๆนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวก็ไม่อยากจะดราม่านะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ